สตังเสริมจมูกครบ 4 เดือนแล้วนะคะ กับคุณหมอตั้มที่ Someko ค่ะ บีบคุณหมอว่าอยากได้เป็นฝอๆนิดนึง แต่มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ขอให้เข้ากับหน้าหนูที่สุดเลยค่ะ
ตอนนี้ครบ 20 วันแล้วนะคะ รู้สึกว่าทรงสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ทรงสวยมาก เริ่มเข้าที่แล้วนะคะ ประมาณ 50% แล้ว
ครบ 4 เดือนแล้วชอบมากๆ คือคนทักเยอะมาก บางคนเข้ามาทักแบบพูดภาษาอังกฤษด้วยเลยอะ <laughs> คือรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็มั่นใจมากเลยตอนนี้รู้สึกว่ามั่นสุดๆเลย feedback คือถามกันเข้ามาเยอะมากว่าทำจมูกที่ไหนทำเทคนิคอะไรกับคุณหมออะไร คือถามกันเข้ามาเยอะมาก รับคำนี้ไปเลย สวยหน้าเป๊ะ สิ่งที่สตังกังวลนะคะ คือมีความเป็นจมูกชมพู่นะ มีความแบบจมูกใหญ่ไม่เรียวเลย ไม่แบบเป็นทรงนะคะ แล้วก็ฐานเดิมมีความเอียงนิดนึงนะคะ ถ่ายรูปยากมาก เพราะว่ามันไม่เป็นทรงและหน้าแบบไม่พุ่งอะค่ะ ต้องมานั่ง contour จมูกให้ดูเรียวมากขึ้นด้วยค่ะ บีบคุณหมอว่าอยากได้เป็นฝอๆนิดนึง แต่มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ขอให้เข้ากับหน้าหนูที่สุดเลยค่ะคุณหมอตั้มนะคะ แนะนำให้สตังเสริมจมูกด้วยเทคนิค open ด้วยซี่โครงนะคะ เพราะว่ามันจะตรงตาม ref ที่สตังอยากได้มากที่สุดเลยค่ะ มันจะดูละมุนกว่าและดูเป็นสายฝอที่น่ารักตามที่สตังอยากจะได้ค่ะ การดูแลตัวเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าแผลซี่โครงเนี่ยดูแลง่ายมากก็แค่ปิดแผลแล้วก็ไม่ให้โดนน้ำ7 วันเองนะคะ ไม่ต้องไปล้างหรือไปทำอะไรกับมันเลยนะคะ ส่วนการดูแลแผลจมูกนะคะ ก็ไม่ยากเช่นกันค่ะ คือล้างแผลแค่1ครั้งนะคะ แล้วก็มียาทาเพื่อป้องกันการติดเชื้อเท่านั้นเองนะคะ
ตอนนี้ครบ 20 วันแล้วนะคะ รู้สึกว่าทรงสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ทรงสวยมาก เริ่มเข้าที่แล้วนะคะ ประมาณ 50% แล้ว สวยมากๆเลย รู้สึกว่าชอบมากๆ หน้าสวย หน้าพุ่งมากๆเลย
ครบ 4 เดือนแล้วชอบมากๆ คือคนทักเยอะมาก บางคนเข้ามาทักแบบพูดภาษาอังกฤษด้วยเลยอะ <laughs> คือรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็มั่นใจมากเลยตอนนี้รู้สึกว่ามั่นสุดๆเลย จมูกมีความเรียวขึ้น และมีความ slope ปลายพุ่งนะคะ แล้วรู้สึกว่าหน้าพุ่งมากๆ รู้สึกว่าเข้ากับหน้าและรับกับหน้ามากๆ เพราะว่าหน้าเปลี่ยนมากๆเลยค่ะ feedback คือถามกันเข้ามาเยอะมากว่าทำจมูกที่ไหนทำเทคนิคอะไรกับคุณหมออะไร คือถามกันเข้ามาเยอะมาก เป็นไปตามที่สตังบีบกับคุณหมอตั้มเลย ตรง ref สุดๆ รับคำนี้ไปเลย สวยหน้าเป๊ะ